ศิลปินไอดอลที่กำลังเขย่าโลกในตอนนี้ต้องมี NCT ครับเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งในวงมีสมาชิกที่มากความสามารถถึง 20 คน และหนึ่งในนั้นที่น่าจับตามองก็คือยูตะครับ ยูตะนากาโมโตะนะครับเป็นเด็กหนุ่มชาวญี่ปุ่นที่เริ่มความฝันในการเป็นศิลปินตั้งแต่ปี 2011 โดยเวทีแรกที่เขาไปสมัครก็คือการตามหาศิลปินฝึกหัดของค่าย SM Entertainment และเขาก็ฝ่าด่านผู้สมัครจากทั่วโลกกว่า 10,000 คนผ่านเข้ารอบได้ในทันทีครับ หลังจากนั้นครับยูตะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ SM Rookies โดยเขาได้เข้าร่วมรายการ EXO 90 2014 จนในที่สุดครับเขาก็ได้รับการประกาศให้เป็นศิลปิน NCT และได้อยู่ใน sub-unit อย่าง NCT 127 ยูตะมีส่วนร่วมอยู่ในหลายเพลงครับ อาทิ Dancing in the Rain และ Work It ซึ่งด้วยความเป็นคนญี่ปุ่น NCT ก็ปล่อยเพลงภาษาญี่ปุ่นออกมา แล้วก็แน่นอนนะครับว่ายูตะเนี่ยย่อมได้มีบทบาทสำคัญในเพลงเหล่านั้น โดยเฉพาะ EP อัลบั้ม Love Holic อย่างไรก็ดีครับ NCT เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของยูตะเท่านั้น เพราะว่าต่อมาครับยูตะก็เปิดศักราชใหม่ให้ตัวเองในฐานะของนักแสดง เริ่มจากการรับบทนำในหนังแฟรนไชส์เรื่องดังของญี่ปุ่นอย่าง High and Low หรือเทียบง่ายๆ ก็คือมันเป็น Four Kings เวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยแนวคิดของแฟรนไชส์คือมันสามารถต่อขยายจักรวาลออกไปได้ไม่สิ้นสุด เนื่องจากทุกตัวละครเนี่ยสามารถเป็นพระเอกได้หมด ยูตะครับเพิ่งรับบทนำในหนังปี 2022 ในชื่อ High and Low The Worst Ex ว่าด้วยการกำเนิดของพันธมิตร 3 โรงเรียน โดยทั้ง 3 สถาบันครับร่วมมือกันเพื่อโค่นโรงเรียนมัธยมปลายโอยะ โดยยูตะเนี่ยรับบทเป็นซุสกะเรียว ตัวละครใหม่ของแฟรนไชส์นี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในพันธมิตร 3 โรงเรียน หากว่าการรับบทนำในภาคใหม่ของ High and Low คือก้าวย่างที่น่าจับตามองของยูตะแล้ว เขายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขารับบทนำในซีรีส์อย่าง Play It Cool Guys ด้วย Play It Cool Guys เนี่ยนะครับ เป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากเว็บมังงะเรื่องดังว่าโดยกลุ่มหนุ่มหล่อที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะเท่ แต่แท้จริงแล้วครับ พวกเขาเป็นหนุ่มเดอๆดาๆซึ่งยูตะรับบทฮายาเตะหนุ่มมหาวิทยาลัยวัย 20 ปีที่รักการอ่านแล้วก็รักสัตว์ ซึ่งเขาไม่มั่นใจในตัวเองเสมอครับ เพราะกลัวว่าจะแสดงความเปิ่นเด๋อออกมา ในเรื่องนี้ครับยูตะได้ร่วมจอกับอีก 3 หนุ่มหล่อมาแรงแห่งญี่ปุ่น ทั้งไมโตะฟูจิโอะโดริซากุระดะ และทาคุมิคาวานิชิแห่งวง JO1 ซึ่งทุกคนครับได้เผยแง่มุมสุดน่ารักออกมา ในฐานะศิลปินไอดอลแห่งวง NCT ของยูตะเนี่ยคงไม่มีใครครับสามารถปฏิเสธความสามารถของเขาได้ แต่สำหรับการเป็นนักแสดงนะครับผลงาน 2 เรื่องแรกของเขาทำให้ยูตะเนี่ยกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการบันเทิงญี่ปุ่นไปแล้วครับเอาละครับ นั่นคือทั้งหมดของ Entertainment Now ในวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทาง social media ของ MONO29 ค่ะ